ตกตราชั่งไม่ผ่านค่าน้ำอันไหนสำคัญกว่ากันในรายการวันลุมพินีใครที่เป็นแฟนมวยนะครับน่าจะชอบรายการวันลุมพินีครับแล้วก็เห็นว่านักมวยคนเนี้ยไม่ผ่านค่าน้ำพอผ่านค่าน้ำปุ๊บก็ไปตกตราชั่งก็จะสงสัยว่ามันมีผลอย่างไรต่อการแข่งขันมันมีผลกันและกันหรือเปล่าและอันไหนสำคัญกว่ากันครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโปรโมเตอร์ตอนที่เขาประกบคู่มวยเขาต้องหานักมวยสองคนที่ระดับใกล้เคียงกันและน้ำหนักใกล้เคียงกันแล้วสองคนนี้อาจจะตกลงกันว่าจะชกกันที่เท่าไหร่เช่นคนนี้อาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปอนด์คนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วตกลงกันว่าจะชกกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ก็แปลว่าทั้งคู่ต้องลดน้ำหนักให้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ในวันที่จะต้องชั่งน้ำหนักตอนที่นักมวยลดน้ำหนักอย่างแรกก็จะเป็นไขมันครับเขาจะเข้าไปฝึกซ้อมหนักขึ้นในค่ายซึ่งไขมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วแหละ ส่วนของน้ำนะครับนี่แหละประเด็นคือนักมวยหลายคนนะครับทั่วโลกก็จะไปเล่นกับน้ำในร่างกายนะเขาชอบเอาน้ำออกจากร่างกายเพื่อที่จะชั่งน้ำหนักตามพิกัดน้ำหนัก อย่างเช่นสมมติเนี่ยผมอะณตอนนี้แปดสิบกิโลถ้าผมลดน้ำหนักที่เป็นน้ำออกจากร่างกายให้เหลือเจ็ดสิบโลผมไปชั่งปุ๊บแล้วกลางคืนผมก็เจาะ ไอ วี ดื่มน้ำให้มันฟื้นฟูผมก็จะขึ้นชกบนเวทีที่แปดสิบกิโลกรัมแต่คู่ชกอยู่ที่สักประมาณเจ็ดสิบสองผมได้เปรียบ ทีนี้ครับวันแชมเปี้ยนชิพเป็นห่วงสุขภาพของนักมวยเขาก็เลยมีการตรวจค่าน้ำว่านักมวยไม่ได้ลดน้ำออกจากร่างกายมากจนเกินไปจนถึงขั้นที่เราเรียกว่าอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักมวยของวันต้องมีการตรวจค่าน้ำนะครับแล้วก็มีการตรวจน้ำหนักอีกด้วยครับต้องบอกนะครับว่าความปลอดภัยของนักมวยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นค่าน้ำสำคัญที่สุดถ้าค่าน้ำไม่ผ่านอย่างไรก็ตามห้ามขึ้นชก ส่วนของน้ำหนักถ้าเกิดว่าเกินตกตราชั่ง ก็ชกได้เพียงแต่ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนพิกัดน้ำหนักที่ชกกันนะครับแล้วก็จะมีการหักเปอร์เซ็นต์จากค่าตัวซึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นน่าจะไปที่คู่ชกนะครับไม่ได้ไปที่ตัวโปรโมเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าน้ำสำคัญกว่า นี่แหละครับประเด็นผมเคยเห็นนักมวยที่ทำน้ำหนักได้แต่ไม่ผ่านค่าน้ำคนก็งงว่าเอาทำไมเขากลับมาตกตราชั่งในเมื่อเขาชั่งน้ำหนักได้ละ มันเป็นเรื่องของค่าน้ำคือสมมุติว่าผม ชกที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ผมก็ชั่งปุ๊บหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเป๊ะเรียบร้อยไม่ไม่มีปัญหาแต่ค่าน้ำไม่ผ่าน ผมจะต้องทำอย่างไรผมจะต้องดื่มน้ำให้ผ่านค่าน้ำเพราะผมดื่มน้ำเข้าไปน้ำหนักตัวผมก็ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือค่าน้ำถ้าค่าน้ำไม่ผ่านน้ำหนักผ่านสุดท้ายที่จะทำให้ค่าน้ำผ่านมันจะทำให้น้ำหนักไม่ผ่าน แน่นอนครับไม่มีใครอยากจะตกตาชั่งแล้วก็โดนหักเปอร์เซ็นต์จากค่าตัวครับแต่ที่ยิ่งหนักกว่านั้นอีกก็คือแชมป์นะครับถ้าเกิดว่าแชมป์ตกตาชั่งก็จะเสียเข็มขัดไปนะครับวันแชมเปี้ยนชิพมองว่าแชมป์โลก ต้องแสดงความเป็นมืออาชีพ แสดงความเป็นแชมป์โลกในการที่จะทำน้ำหนัก ส่วนของค่าน้ำนะครับ แน่นอนต้องผ่านค่าน้ำให้ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของนักมวยครับ นี่แหละครับสิ่งที่นักมวยทุกคนต้องทำในรายการวันครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักมวยหรือว่าคุณอยากจะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงร่างกายฟิตนะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเวย์ ดอท คอม ครับ เป็นเว็บไซต์ที่ขายอาหารเสริมที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุดในประเทศไทยครับ ส่วนของใครที่มีคำถามก็ทิ้งไว้ข้างล่าง แล้วก็เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ